สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 68 68 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 66 66 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 466 466 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า